สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุขคนนะคะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมาเอิ้นไปเบิ่งกล้วยประหลาดอย่าไปฮู้รถข่อยเด้อน่ะนะ
เออฮู้แน่จักหน่อย
เออ นี่สิไปรถคันนี้ค่ะนี่คันนี้สิพาไปค่ะเพิ่นว่ามีกล้วยประหลาดอยู่ว่าซั่นว่าก็เลย
มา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 
เดี๋ยวสิพาไอ้
ยังงามหลาย
พาไปเบิ่งค่ะ ว่าเป็นจังไดเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาค่ะ ไปน้ำกันค่ะ ค่ะ ไปน้ำกันค่ะ เบิ่งเพิ่นสิพาไปใส่โอ้อย่าพาข่อยตูนเด้อต้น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 
จับดีๆเด้อ
จับดีๆเด้อพ่อนะพี่น้อง
จับบ่ดี
เพิ่นว่าอยู่ในหมู่บ้านข่อยนี่ล่ะหมู่บ้านน้องแขนี่ล่ะค่ะมาไปน้ำกันค่ะ
จับบ่ดีทางมันเฮงตะดีเนี่ยเป็นหลุมเป็นร่อง
โอ้เจริญพรทาง พี่น้องเบิ่งหัวทางบ้านข่อยไปน้ำกันเฮ้ยเสียวสันหลัง นี่ อย่าว่าขี่ย้อนสอนเด้อเพราะว่าเพิ่นพาข่อยขี่ไปจังซี่ข่อยก็ไปจังซี่ล่ะพี่น้อง
บ่ สิไปทางนั้นอยู่
ไปทางนั้น
ให้รถเข้าไปก่อน
ตกหลุมหลุมเออนั่น
จะย้อนสอนนี่ล่ะ
นี่ค่ะมาไปน้ำกัน ไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเพิ่นมาเว้าเฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องพิสูจน์พอเฮาเป็นยูทูบเบอร์เฮาก็ต้องนำพิสูจน์ว่า นี่วัดบ้านกุดตะเข้ วัดบ้านกุดตะเข้ ผู้ใดบ่ได้อยู่บ้านอยู่ซ่องก็เบิ่งเอาเด้อค่ะนี่ล่ะหมู่บ้านเฮา ไฟก็เข้าหมดแล้วล่ะ
แต่ทางว่าท่านดี
ทางบ่ทันดี
จับดีๆเด้อ
เออ
แต่แบบความหูเรียงมันความหูว่ามันมี
เล่าไปเอิ้นไม่ยังง้อหมู่บ้าน ว่าสิพากันมาเบิ่งหมู่บ้านบ้านนี้ก็เลยบ่ได้มาหมู่บ้าน
คุณน่ะเสาะหาเด้อพี่น้อง เสาะหาผู้ใดอยากได้เลขก็มาเอาน้ำกัน
ข่อยข่อยจะมาเอาเลขดิ
เอาเต้นดง
เออเออนี่เพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะพี่น้องหมามีบ่หมา
หมามีคนล่ามไว้
เพิ่นล่ะ แม่นบ่ล่ะ
อืมมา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 เบิ่งใหม่แล้วแม่เอ้ย
ไปย่างมันก้นเพิ่นพี่น้อง
พระพระเจ้ามือกว้างมาเบิ่งไหม
เพิ่นพามาเบิ่ง
เอามือเอามือยูทูบเพิ่นมาเบิ่ง
เอา YouTube มาเบิ่งยูทูบเบอร์มาดู
เอา เอายูทูบเบอร์เพิ่นมาเบิ่ง
ตามเพิ่นไปเบิ่ง
เออลงรถนี่ล่ะที่เขียวมองอยู่ไปข้าไปนี่ล่ะ
เออเออเออ
เป็นจังไดล่ะบัดนี้
มามามา
อยู่ในป่าพุ่นเด้พี่น้อง
ดูไกลๆคนละ
อยู่ในป่ากล้วย เพิ่นพาหม่อนเข้าไปก็มาเบิ่ง ว่าเป็นจังได
มันเท่าไหร่นี่มันใส่ไว้
อืม พาหม่อนป่าเข้าไปแล้วพี่น้อง
ที่ให้เบิ่งอันตัดก่อนถ้าตัดมันเป็นแบบนี้มันสิเน่า
อันนี้เพิ่นว่าบ่ได้ตัดว่าซั่น
อืม
นี่ค่ะตัดมันสิเป็นแบบนี้พะนะ
เออ
นี่
เนี่ยเนี่ยจอมเพิ่นกำลังขึ้นเนี่ยคัน
นี่ อันนี้เพิ่นว่าให้มาเบิ่งทางพี่
เฮาถ่ายรูปแล้วมันเป็นคือคือตัดนะเฒ่า
โอ้เพิ่นบอก
เนี่ย
ห้อยเพิ่นห้อยเพิ่นตัดแล้วทีนี้
มาเบิ่งอันนี้
บ่ได้ตัดเพิ่นขึ้นมาแบบนี้เอง
โอ้ใช้เบิ่งอีน้อยให้เบิ่งนำเด้อ
โอ้ เห็นปันคือหินเนาะโลด
นี่
เออ
เป็นคือหินมันจังได
เป็นเป็นเคลื่อน้
โอ นี่
ดอกไม้นะ
นี่เป็นคือดอกไม้เพิ่นว่า
เออนั่นเห็นบ่มันงามเนี่ยกล้อง
อืม
งามมันก็งามก็งาม
เออ
นี่เข้าเจ้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่า เพิ่นพามาเบิ่ง
เออ
กล้วยขึ้นมาแล้วเป็นจังซี่ว่าซั่น
เพิ่นขึ้นมาแล้วเป็นจังซี่นี่เด้จอมกำลังขึ้นนั่น
นี่ อืม
อันนี้เนาะออกข้างขางนะยังอยู่
คืออันอันคางตุปูติเปียนี่บอกพลาดมานับเอา
ใช่ ทางตุปูติปิว่าซั่น เอากระเบื้องสังเกตเอาพี่น้องว่ามีหยังแหน่
ตาผู้ใดดีกับผู้นั้นละได้
นี่ เออ
แต่ว่าให้สำในเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย
เดี๋ยวก็สิ
<laughs> งามเนาะอันนี้
เออ
เออกล้องกล้องแจ้งอยู่
เออทายเอาแหม่ทายเอาแห
เดี๋ยว
แต่ว่า
ม่
เดี๋ยวสิถ่ายอยู่ให้เขาเจ้าเบิ่งก่อน
ของเฮามันบ่แจ้งดอก
เออ
เจ้ามาเอาหยังพี่น้อง เบิ่ง เอาถ่ายดากยายหน่อย
ว่านับพันเลยนับ
ต้นกล้วยหยังกล้วยตานีคือกล้วยหยัง